นิยายเสียงเรื่อง เชลยทรายบำเรอรัก ลำเภาสตรีวัย50 ปีกำลังสาละวนอยู่กับการล้างผักเพื่อจะทำอาหารในเช้าวันนี้ งานครัวสำหรับคนในบ้านของเศรษฐีซาบิดกัลมานที่มีผู้คนอยู่รวมกันหลายสิบคนเพราะตัวซาบิดเองมีภรรยาที่ผ่านการแต่งงาน4 คนแต่ละคนก็มีลูกกันทั้งนั้นแล้วไหนจะคนรับใช้บ้านนี้จึงมีเจ้านายเดินกันแทบจะชนกันงานครัวจึงกลายเป็นงานใหญ่ไปเลยทีเดียว ครัวของที่นี่เป็นครัวใหญ่มีเครื่องครัวสารพัดชนิดคนที่ทำหน้าที่ปรุงอาหารมีอยู่3 คนนอกนั้นก็เป็นลูกมือวันนี้อากาศตอนเช้าร้อนอบอ้าวจนหลายคนต้องหาอะไรมาโบกพัดเพิ่มความเย็น ลันนาหันมาเห็นแม่มีเหงื่อพราวตรงขมับจึงเอาผ้ามาเช็ดให้ ร้อนไหมแม่ ร้อนสิอากาศที่กีซามันร้อนเหลือทนจริงๆนี่ขนาดยังเช้าอยู่แท้ๆแดดยังจ้าไม่อยากให้ถึงตอนเที่ยงเลยจริงๆพอทนได้ก็ตอนกลางคืนนี่แหละ ลำเภาบ่นอุบทำราวกับคนไม่ชินทั้งที่อยู่ที่นี่มาหลายปีทำให้ลันนาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ที่นี่คือกีซาหนึ่งใน7รัฐของสาธารณรัฐคาซิตาประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรน้ำมันและเหมืองแร่จึงเป็นประเทศเล็กๆแต่ร่ำรวยมีอำนาจในการต่อรองกับประเทศมหาอำนาจหากจะถามว่าเธอกับแม่ซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเธอก็แปลกใจในโชคชะตาของตัวเองอยู่เหมือนกัน ป้าเธอแต่งงานกับผู้ชายคาซิตาท่านยอมเปลี่ยนศาสนาและตามมาอยู่ที่นี่กับสามีซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของเศรษฐีซาบิดแต่ตอนนี้แยกตัวออกไปทำการค้าของตัวเองทางนี้ติดใจในรสมือของป้าที่มาเป็นแม่ครัวให้บ้านนี้หลายปีป้าจึงขอให้แม่มาช่วยงานที่นี่ชั่วคราวจนกว่าทางนี้จะหาคนใหม่ได้แต่ไปไปมามาแม่กลับอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้วเพราะเงินเดือนที่นี่หากเทียบกับที่ไทยค่อนข้างรายได้ดี เธอได้เจอแม่แค่ปีละครั้งตั้งแต่เริ่มเรียนมหาวิทยาลัย ทำให้เธอที่ตอนนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้วต้องตามมาอยู่ที่กีซาด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยเหตุผลว่าอยากอยู่กับแม่ให้สมกับหลายปีที่ต้องห่างกัน เอาผักไปหั่นให้เรียบร้อยนะลันโดยเฉพาะผักโขมนั่นน่ะ คุณไซร่าชอบ ลำเภาหมายถึงบุตรสาวคนเล็กของซาบิดที่ดูเหมือนจะเป็นขวัญใจของคนที่นี่เพราะนิสัยร่าเริงมีน้ำใจไม่ถือว่าตัวเองเป็นนายนอกจากเป็นขวัญใจของเหล่าคนรับใช้ยังเป็นแก้วตาดวงใจของซาบิดด้วยเพราะไซร่าเป็นลูกสาวของภรรยาคนที่หนึ่งที่เขารักมากกว่าคนอื่นๆคุณไซร่ายังดีนะคะแม่ที่เรารู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่คุณชารีนนี่เดาใจไม่ถูกของชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆลันนาบ่นเป็นภาษาไทยเพื่อไม่ให้คนอื่นๆรู้ว่านินทาเจ้านาย แต่เธอก็ไม่เคยดุว่าใครนี่นา ไม่ดุที่ปากแต่ตานี่ หืม หญิงสาวใช้นิ้วชี้ทำท่าปาดคอตัวเองแล้วยุ่งกับการหั่นผักต่อแม้ว่าซารีนจะไม่เคยดุอะไรจริงจังแต่เธอกลับไม่ค่อยอยากเข้าใกล้นัก ชารินเป็นพี่สาวของไซร่าเป็นลูกสาวคนแรกแต่ได้รับความยำเกรงจากคนในบ้านน้อยกว่าและมีอภิสิทธิ์ต่างๆน้อยกว่าเหตุเพราะเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาคนที่สาม รีบเร่งมือเข้าใกล้ได้เวลาแล้ว แม่ครัวคนหนึ่งหันมาเร่งลำเผาจึงวิ่งวุ่นทำงานลันนาเองก็เลิกคุยเช่นกันหน้าที่ของเธอมีแค่ช่วยเป็นลูกมือให้แม่และคอยดูแลไซร่าอาจเป็นเพราะเธอช่างพูดช่างคุยแล้วไซร่าเป็นคนที่ชอบฟังมากกว่าชอบพูดจึงเข้ากันได้ดี หลายครั้งที่แม่ต้องคอยปรามหาว่าเธอเป็นคนพูดมากกลัวว่าไซร่าจะรำคาญแถมยังชอบชวนเล่นอะไรแผลงๆอย่างเช่นหาสัตว์เลี้ยงแปลกๆมาดูแลหรือไม่ก็ชวนกันไปดูอูฐกับม้าที่พวกเบดูอินเอาเข้ามาขายในตลาดในเมืองและขอเอาเข้ามาเลี้ยงในบ้านแต่ท่านซาบิดไม่ยอม ลันนาวางมือก่อนคุณหนูเรียก สาวใช้คนหนึ่งโผล่หน้าเข้ามาบอกลันนาจึงรีบล้างมือแล้วเช็ดมันเข้ากับชุดพื้นเมืองยาวกรอมเท้า ที่ตอนมาอยู่ที่นี่แรกๆมันสร้างปัญหากับเธอมากเพราะหยิบจับทำงานอะไรก็ไม่สะดวกแถมยังเดินลำบากแต่มันช่วยได้มากเวลาออกไปซื้อของตอนกลางวัน อากาศที่นี่ในตอนกลางวันร้อนมากจริงๆเธอโชคดีหน่อยที่มีหน้าที่ดูแลไซร่าจึงพลอยได้รับไอเย็นๆจากเครื่องปรับอากาศที่ติดเอาไว้ทั่วบ้านยกเว้นก็แต่ห้องครัว เธอรีบเร่งฝีเท้าเข้าไปในห้องนอนสุดหรูของไซร่าเป็นห้องกว้างขวางตกแต่งประดับประดาด้วยเครื่องเรือนสีแดงและทองเป็นส่วนใหญ่ทั่วทั้งห้องปูด้วยพรมนุ่มเท้าสีแดงอีกเหมือนกันเธอเคยถามไซร่าว่าชอบสีนี้มากเหรอ ทั้งห้องถึงได้เป็นโทนสีนี้ไปหมดแต่กลับได้รับคำตอบว่าสุรัญญาแม่ของไซร่าเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเพราะสองสีนี้เป็นสีประจำชาติของคาซิตาซึ่งมีความเชื่อว่าหากใครใช้สีนี้จะเป็นมงคลกับชีวิต เรียกฉันหรือคะเธอเข้าไปใกล้ไซร่าที่นั่งหันหน้าเข้าหากระจกเจ้าของห้องหันมายิ้มอ่อนหวานให้พร้อมกับชี้มือไปยังชุดสวยๆสองชุดที่วางอยู่บนเตียง ช่วยเลือกหน่อยสิลันนาฉันตัดสินใจไม่ถูก ลันนามองชุดสีเขียวปีกแมลงทับกับชุดสีทองประดับด้วยดิ้นทองตรงหน้า เธอยื่นมือไปแตะมันเพียงเบาๆชุดมันสวยมากจนเธอเองก็เลือกไม่ถูกเช่นกัน สวยจัง ฉันสั่งตัดพิเศษน่ะจะใช้ในวันสำคัญแต่มันตัดสินใจไม่ได้ ลันนาช่วยคิดก็แล้วกัน เจ้าของชุดโยนหน้าที่มาให้เธอเสียดื้อๆจนลันนาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ จะใส่ไปไหนล่ะคะต้องดูงานที่จะใส่ก่อน เดท คะ ลันนาสำลักน้ำลายตัวเองสีหน้าเธอดูตกใจและคงจะเผลออุทานดังไปหน่อยไซร่าจึงขยับมาใกล้แล้วยกมือมาปิดปากเธอไว้ เบาๆสิ อยากให้ฉันโดนตีหรือไง คุณจะเดทกับใครคะ ลันนาเลิกคิ้ว เพราะรู้มาว่าคนที่นี่ไม่ได้มีอิสระมากพอจะทำตามใจตัวเอง โดยเฉพาะกับการพบปะกันระหว่างชายหญิง แฟนฉัน คะ ตกใจอะไร ทำไม ผู้หญิงคาซิตามีแฟนไม่ได้หรือไง ซาร่าหัวเราะเมื่อเห็นสีหน้าของลันนา เธอเดินไปล็อกห้องเพื่อจะแน่ใจว่าจะไม่มีใครได้ยิน มีได้ค่ะ แต่ฉันแค่แปลกใจ อย่าพูดไปล่ะ ไม่งั้นฉันโดนตีแน่ ไซร่าดึงตัวลันนาให้ห่างประตูมากที่สุด ถ้าไม่ไว้ใจฉันไม่มีวันบอกเด็ดขาด เขาเป็นใครคะ เขาชื่อไบรอน เราเจอกันที่ปารีส เรารักกันและก็คบกัน ก่อนฉันจะถูกเรียกตัวให้กลับบ้านหลังเรียนจบ ไซร่าไหวไหล่ ลันนาเองมองอีกฝ่ายอย่างนึกทึ่ง เพราะไซร่าช่างแตกต่างจากสาวคาซิตาที่เธอเคยเห็น อาจเป็นเพราะซาบิดส่งลูกสาวคนนี้ให้ไปเรียนต่างประเทศ ผิดจากลูกสาวบ้านอื่นก็เป็นได้ ไซร่าได้รับการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเธอคิดว่าคงจะมีไม่มากสำหรับคนที่นี่ ที่จะส่งลูกสาวไปเรียน อาจจะเป็นเพราะป้าแท้ๆของไซร่าย้ายไปอยู่ที่นั่น และคงอยากให้หลานสาวคนโปรดได้รับการศึกษาทัดเทียมกับลูกชายคนอื่นๆของซาบิด เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไป การศึกษาเท่านั้นจะทำให้คนมีค่าขึ้นมาได้ คุณจะไปได้เหรอคะ ลันนายังคงสงสัย ขนาดออกเดทกับคนเชื้อชาติเดียวกัน ยังเป็นเรื่องยากสำหรับคนประเทศ ที่เคร่งครัดในศาสนาและอารยธรรม แล้วไซร่ายังจะไปออกเดทกับคนต่างชาตินี่นะหรือ เธอยังคิดไม่ออกเลยว่า หากไซร่าเดินไปขออนุญาตพ่อแม่จะเป็นอย่างไร ไปได้สิ แต่ต้องแอบ คุณไซร่า ฉันกับไบรอนเราไม่ได้เจอกันนานมากๆ1 ปีเต็มแล้วนะรันนา ที่ฉันกับเขาไม่ได้เจอกัน ฉันต้องหาเรื่องไปเยี่ยมป้าถึงได้เจอเขา ตอนนี้เราติดต่อกันผ่านแค่ทางอีเมลเท่านั้น เธอต้องช่วยฉันนะลันนา ไซร่าจับมือของลันนามาเขย่าแรงๆ ทำให้หญิงสาวชะงัก น้ำลายขมปลากขึ้นมาทันที ช่วยยังไงล่ะคะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้ให้เธอทำอะไรไม่ดีหรอกนะ ก็แค่ออกไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉันหน่อย เราจะแค่เดินคุยกันห่างๆเท่านั้นนะ ลันนาเพื่อนรัก ฉันรักแล้วก็ไว้ใจเธอมากนะ ไซร่ามองลันนาแล้วทำตาน่าสงสาร ตาสีน้ำตาลคู่นั้นมีน้ำใสๆแล่นมาคลอเอ่อ จนเธอชักจะใจอ่อน แต่เขาเป็นคนต่างชาตินะคะ คุณจะไม่ตกเป็นเป้าสายตาหรอ ไบรอนเขาจะแต่งชุดพื้นเมืองของเรา ไม่มีใครสังเกตอะไรนักหรอก ตอนนี้ประเทศเราก็เปิดมากกว่าแต่ก่อน ผู้หญิงได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้น ตอนนี้ได้ยินว่าอีกไม่นาน คาซิตาจะให้สาวๆประกวดนางงามได้แล้วนะ พวกผู้หญิงกำลังผลักดันเรื่องนี้อยู่ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะลันนา แน่นะคะ ว่าจะเดินห่างๆ คุยกันเดี๋ยวเดียวก็กลับ แน่สินะลันนาที่รัก ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของเธอเลย ถือว่าเห็นแก่ฉัน ผลบุญครั้งนี้จะทำให้เธอได้เจอแต่ผู้ชายดีๆแน่นอน เชื่อฉันสิ ฮึ ลันนาย่นจมูก เพราะสนิทกันมากจนเธอเห็นว่าไซร่าคือเพื่อนมากกว่าเจ้านาย จึงกล้าทำอาการแบบนี้ให้เห็น บุญหรือกรรมก็ยังไม่รู้เลย บุญสิ ทำความดีจะเป็นบาปได้ยังไง ตกลงว่าเธอจะช่วยฉันใช่ไหม ไซร่ามองเธออีกครั้งด้วยแววตาขอร้องอย่างที่มักจะใช้ได้ผลกับเธอเสมอ ก็ได้ค่ะ แต่อย่าคุยนานนักนะคะ ฉันกลัว ลันนาสารภาพเพราะรู้จากแม่มาว่าคนที่นี่เคร่งครัดในกฎระเบียบ หากใครทำผิดก็มักจะได้รับการลงโทษอย่างไม่ผ่อนปรน ไซร่าน่ะไม่เป็นอะไรแน่ๆ เพราะเป็นลูก แต่กับเธอนี่สิ เป็นแค่ลูกสาวแม่ครัว จะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ มีนานหรอกนา แค่ไปช้อปปิ้งเดินซื้อของ ฉันก็จะคุยกับเขาห่างๆ พอให้หายคิดถึงเท่านั้น ไซร่าให้คำมั่นสัญญา น่ารักที่สุดเลย น่ารักกว่าใครในโลกก็ลันนานี่แหละ ไซร่าสวมกอดลันนาแน่นๆ หญิงสาวจึงย่นจมูกส่งให้อีกครั้ง ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่ดีใจเหรอที่ฉันชม อย่าชมบ่อยดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากโดนไล่กลับประเทศ ใครจะกล้าทำแบบนั้นล่ะ ฉันเป็นคนขอให้เธอทำ ฉันก็ต้องปกป้องเธอสิ ไซร่าให้คำมั่น พอเห็นลันนายังทำหน้าไม่สบายใจ จึงเชยคางขึ้นมาสบตาด้วย พ่อรักฉันจะตาย ถึงโดนจับได้ก็ไม่ทำอะไรฉันหรอก รวมทั้งเธอด้วย ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันจะทำอะไรได้ล่ะคะ ก็ฉันเป็นเพื่อนคุณนี่ ขอบใจนะ มาเลือกชุดกันต่อดีกว่า ไซร่าบอกด้วยน้ำเสียงสดใส นอกจาก2ชุดที่ให้เลือกแล้ว ยังขนเครื่องประดับที่ล้วนแต่เป็นเครื่องเพชรเครื่องทองออกมาให้เลือก มันมากจนลานตาไปหมด มากจนเธอคิดว่าหากมีคนหยิบฉวยไป เจ้าของก็คงไม่รู้ ฉันว่าถ้าสวมชุดสีทองกับเพชรชุดนี้น่าจะเข้ากันนะคะ ลันนาช่วยเลือก แม้เธอจะเห็นว่าสาวๆที่นี่ เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องสวมผ้าคลุมหน้ามิดชิด สวมสร้อยคอไปก็ไม่เห็นอยู่ดี แต่ก็นั่นแหละ การได้แต่งหน้าแต่งเครื่องประดับสวยๆ จะมีคนเห็นหรือไม่เห็น ก็ช่าง อย่างน้อยมันก็ทำให้สุขใจ เยี่ยมเลย เชื่อลันนาไม่ผิดหวังอยู่แล้ว ลันนาส่งยิ้มบางๆให้ เมื่อจัดการช่วยเลือกของให้เสร็จแล้ว ก็ออกไปจากห้องนั้น ส่วนเข้ากับชาลีนที่เดินเข้ามาพอดี มีอะไรหรือเปล่า ชาลีนเลิกคิ้ว เพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่มาก ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่มาช่วยคุณไซร่าเลือกเครื่องประดับ กับชุดใส่ออกไปซื้อของ ไร้สาระจริงๆ แค่นี้ก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ชาลีนส่ายหน้าแล้วเดินออกไป ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับเธออีก ทำให้ลันนาโล่งใจ ถึงจะดูไม่เป็นมิตรนัก แต่ชาลีนก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ภายในห้องโถงกว้างประดับด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรูแบบตะวันตก ร่างสูงใหญ่ในชุดพื้นเมืองสีขาวยาวกรอมเท้ากำลังนั่งอ่านเอกสารต่างๆในแฟ้มด้วยสีหน้าเคร่งเครียดที่ขาทั้งสองข้างมีมือของสาวสวยสองคนหน้าตาสวยจิ้มลิ้มช่วยบีบนวดให้ พอละ ชายหนุ่มโบกมืออย่างไม่สบอารมณ์แม้จะมีสาวๆคลอเคลียเอาใจแต่เพราะตัวเลขผลกำไรจากการค้าน้ำมันที่ไม่เป็นอย่างที่ใจคิดตรงหน้าทำให้เขาหงุดหงิดแถมยังมีเรื่องขโมยของของนักท่องเที่ยวมาเข้าหูอีกตอนนี้คาซิตากำลังเร่งพัฒนาการศึกษาและเศรษฐกิจประเทศเปิดกว้างมากขึ้นจึงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาวัฒนธรรมของที่นี่ที่เก่าแก่ยาวนานหลายร้อยปี สาวๆรีบคลานเข่าออกไปแต่พอมีบุคคลภายนอกเข้ามาด้านในและเป็นผู้ชายสองสาวก็กระชับผ้าคลุมหน้าไม่ให้เลื่อนหลุดแล้วเดินตัวรีบออกไป มาพอดีเลยโอมาฉันกำลังอยากเจอ ชีคฮัมเดนอันฟารุกบินฟัตตะฮะลุกขึ้นยืนเต็มความสูงข่มให้พันเอกโอมาซึ่งตัวเล็กกว่าให้ดูตัวเล็กขึ้นไปอีกด้วยความสูงที่เกิน185เซนติเมตรของเขา ในมือของชีคหนุ่มคือแฟ้มที่เป็นต้นเหตุให้เขาอารมณ์เสียเมื่อครู่นี้ ครับชีค แหล่งเจาะน้ำมันแหล่งใหม่ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้คนของเรากำลังเร่งสำรวจอยู่ครับเห็นว่าพวกเขาบอกว่าจะส่งรายงานเข้ามาไม่เกินสัปดาห์นี้แนวโน้มเป็นไปด้วยดีคาดว่าเราจะเจอกลุ่มทรัพย์ใหญ่ในเร็วๆนี้ ก็ดีฉันไม่ชอบให้ตัวเลขในบัญชีรายรับของเรามันไม่สวย ก็เพราะแบบนี้เองเล่าชีคถึงได้อารมณ์เสียจนสาวๆเข้าหน้าไม่ติด ไม่ต้องห่วงหรอกครับชีคไม่นานตัวเลขในบัญชีจะสวยกว่าสาวๆพวกนั้นซะอีก ทำให้ได้อย่างที่พูดก็แล้วกัน อันที่จริงไม่ใช่เรื่องผลกำไรของเราหรอกแต่ฉันหงุดหงิดเรื่องไอ้โจรกระจอกที่ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเราในสายตาชาวโลกแย่ลง แล้วไหนจะเรื่องที่แม่ยังไม่ล้มเลิกเรื่องการหาผู้หญิงมาให้ฉันทั้งๆที่ผู้หญิงของฉันก็มีมากจนจะเดินชนกันตายอยู่แล้ว มันไม่เหมือนกันนี่ครับท่านโอมาหัวเราะเป็นฝ่ายรินชาในถ้วยส่งให้แทนสาวสวยสองคนเมื่อครู่นี้ สาวๆพวกนั้นก็แค่กับแกล้มแต่อาหารหลักมันก็ต้องให้ถูกใจคุณโสรยา ก็ดูผู้หญิงที่แม่หามาให้แต่ละคนสิไม่ถูกใจฉันสักคน นั่นสิผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมถึงไม่ถูกใจทั้งๆที่เธอเหล่านั้นก็คลุมหน้ายังไม่ทันได้ดูเลยว่าดอกไม้ทะเลทรายที่คุณโสรยาเลือกให้สวยหรือเปล่าชีก็ปฏิเสธเสียแล้ว แค่ได้ลองคุยกันไม่กี่คำฉันก็รู้แล้วว่าภายใต้ฮิญาบนั่นน่ะไม่มีอะไรน่าสนใจ จะไปยากอะไรเหล่าท่านผู้ชายเมืองเรามีเมียได้ตั้งหลายคนคนที่หนึ่งก็ตามใจคุณโสรยาเสียก็ไม่เห็นจะเสียหายนี่นา พันเอกโอมากล้าพูดจาหยอกเย้ากับชีคหนุ่มผู้ครองรัฐเป็นเพราะทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันและเป็นเพื่อนกันมาด้วย ฉันไม่ชอบอะไรที่มันฝืนใจอยู่กันไปแบบไม่ได้รักนะไม่เท่าไหร่แต่อยู่กับคนที่แม้แต่ชอบยังให้ไม่ได้ใครจะไปอยู่กันได้ ไม่ชอบคนนี้ก็ยังมีอีกหลายคนให้เลือกนี่นะ พันเอกโอมาแย้งเพราะตัวเขาเองนั้นมีภรรยาครบทั้ง4คนแล้วจึงไม่เห็นว่าการแต่งงานกับคนที่ผู้ใหญ่เลือกให้เป็นเรื่องสำคัญ ดูอย่างผมสิคนที่สี่ก็หาที่มันอ้อๆหน่อยหัวใจมันก็กระชุ่มกระชวยเองนั่นแหละท่าน ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะมีเมีย4คนเคยบอกไปแล้วนี่ โอ้โหนี่ท่านพูดจริงเหรอตอนนั้นผมนึกว่าพูดเล่นผู้ชายคาซิตาที่มีเมียแค่คนเดียวหายากยิ่งกว่างมเข็มในทะเลทรายอีกนะ การไปเรียนไกลถึงประเทศตะวันตกไม่ช่วยให้นายมีความคิดแบบตะวันตกบ้างหรือไง มีเมีย4คนยุ่งยากจะตาย เป็นอย่างนั้นไป ไหนวันนี้หอบงานอะไรเอามาบ้างเอามาดูสิ ชีคฮัมเดนตัดบทแล้วเข้าสู่เรื่องงานแทน ทั้งคู่คุยกันด้วยเรื่องงานต่ออีกครู่หนึ่งสาวใช้ในชุดดำทั้งตัวจึงเข้ามารายงาน ท่านชีคะคุณโสรยามาขอพบค่ะ หืม แม่มาเหรอ พันเอกโอมากระตุกยิ้มแล้วลอบมองตากับชีคฮัมเดนยังรู้ดีว่าหากโสรยามาพบลูกชายมักจะมาด้วยสาเหตุใด เห็นทีว่าเราจะได้จัดงานใหญ่กันคราวนี้ ชีคฮัมเดนแยกเขี้ยวเข้าใส่คนพูดพันเอกโอมาหัวเราะขึ้นและขอตัวกลับเพื่อให้ชีคได้มีเวลาคุยธุระกับแม่ซึ่งเขาเดาไว้แล้วว่าเรื่องอะไร แล้วผมจะกลับมารายงานเรื่องแหล่งขุดเจาะน้ำมันของเรานะครับ ชีคฮัมเดนเพียงแค่พยักหน้าแล้วหมุนตัวออกไปยังอีกห้องหนึ่งเพราะเมื่อครู่มีโอมาอยู่ด้วยแม่จึงไม่ได้เข้ามาในนี้ ชายหนุ่มเดินเข้ามาในห้องนั้นแล้วสวมกอดโสรยาแน่นๆเพราะไม่ได้เจอหน้ากันเกือบ10 วันแล้วที่นี่แบ่งโซนระหว่างชายหญิงและแม่เองก็คงยุ่งวุ่นวายกับการปกครองส่วนในจนไม่ได้แวะเวียนมาที่นี่นอกจากมีเรื่องสำคัญและคงไม่พ้นเรื่องสาวๆอีกเช่นเคย แม่มีเรื่องสำคัญ แม่ไม่ต้องพูดหรอกแค่ขยับปากผมก็รู้แล้ว เก่งจังนะ คนเป็นแม่ตวัดค้อนให้ รู้แบบนี้แล้วทำไมชอบขัดใจแม่หาคนไหนมาให้ก็ไม่ชอบสักคนแม่อยากมีหลานชายจะแย่แล้ว ผมคบใครแม่ก็ไม่เอาสักคน ผู้หญิงในฮาเร็มหรือไม่ก็พวกดารานางแบบนั่นน่ะเหรออย่าว่าแต่ลูกที่มีฐานะสูงส่งเป็นถึงชีคเลย กับชาวบ้านธรรมดายังไม่อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้เลย ก็ดูแต่ละคนที่แม่หามาให้สิครับถามคำตอบคำผมรู้สึกเหมือนอยู่กับคนใบ้ ดูพูดเข้าก็ผู้หญิงเมืองเราถูกสั่งสอนกันมาแบบนี้พอแต่งงานกันไปสนิทสนมกันก็พูดกันไปเอง จะให้เป็นแบบพวกนางแบบตะวันตกที่ลูกซื้อตัวมาไม่ได้หรอกนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับผมต้องการผู้หญิงที่พูดคุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ผลิตลูกอย่างเดียวผมชอบผู้หญิงเก่งๆเหมือนแม่ นี่ไงแม่จะมาบอกเรื่องนี้แหละ โสรยาได้ทีฉีกยิ้มกว้างๆทำให้คนเป็นลูกชายต้องเหลตามองทำหน้าเหนื่อยหน่าย ผมนึกว่าแม่จะเข็ดแล้วนะ อะไรคือเข็ด แค่ลูกไม่ยอมรับผู้หญิง10-20 คนที่แม่หามาให้นะหรือ เรียกว่าเข็ด ลูกบอกเองนี่นาว่าแม่เป็นผู้หญิงที่เก่งและอดทนเพราะฉะนั้นแม่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องลูกสะใภ้ คราวนี้ใครล่ะครับลูกสาวชีคคนไหนอีกชายหนุ่มส่ายหน้าคงเป็นเพราะชีครัฐอื่นๆทั้ง5รัฐของคาซิตาต่างก็แต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้วแม่ถึงได้เดือดเนื้อร้อนใจกลัวเขาจะไม่มีทายาทมาปกครองรัฐ ลูกสาวชีคคนไหนจะเหลือมาถึงมือคนเรื่องมากอย่างชีคฮัมเดนล่ะจะเหลือก็แต่ลูกสาวนายทหารหรือไม่ก็เศรษฐีในกีซาเท่านั้นแหละที่แม่พอรับได้นะ ใครอีกล่ะครับ คนนี้รับรองลูกต้องชอบเพราะว่าการศึกษาสูงเรียนจบปริญญาตรีจากประเทศตะวันตกแต่แม่เช็คดูแล้วนะ ไม่มีประวัติอะไรเสียหายคนนี้น่าจะเคียงบ่าเคียงไหล่กับลูกได้ดี แม่บอกมาเลยดีกว่าครับว่าใครไซร่าลูกสาวเศรษฐีซาบิดที่ครอบครัวเขาทำการค้าเพชรกับทองยังไงล่ะ ถึงจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตทางการเมืองแต่ยังไงครอบครัวนั้นก็ร่ำรวยมากอีกอย่างพี่ชายของไซร่าก็เป็นถึงราชองครักษ์ขององค์สุลต่านก็ไม่ได้เลวร้ายเกินกว่าจะรับได้ จบจากต่างประเทศ ใช่สิครอบครัวนี้เขาไม่ได้หัวโบราณแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะรับเอาอารยธรรมตะวันตกมาทั้งหมดเขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมได้ดีไซร่าไปอยู่ที่โน่นก็มีป้าคอยดูแล ก็น่าสนใจ แม่ก็คิดอย่างนั้นแหละแม่ก็เลยทาบทามสุรัญญาแม่ของไซร่าเอาไว้แล้วเขาเคยเป็นเพื่อนของแม่สมัยเด็กๆแล้วทางนั้นก็ไม่มีอะไรขัดข้องก็แง่ล่ะใครๆก็อยากจะให้ลูกสาวได้แต่งงานกับลูกทั้งนั้นฮัมเดนลูกเองก็อายุ30กว่าแล้วนะลูกถึงเวลาที่จะต้องมีทายาทแล้วรู้ไหมเพื่อนๆของลูกที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเขามีลูกเป็นขโยงคลึกครื้นออกจะตายไป แม่งานเยอะออกขนาดนั้นมีอะไรให้เหงา ชายหนุ่มหัวเราะเมื่อเห็นคนเป็นแม่สะบัดค้อนให้ ผมไม่มีลูกแต่ลูกชายคนอื่นๆของพ่อก็มีแล้วไหนจะลูกสาวก็มีอีกหลายคนแม่เองก็ช่วยดูแลอยู่ไม่ใช่เหรอ ลูกคนอื่นมันจะเหมือนหลานแท้ๆของตัวเองได้ยังไงอีกอย่างลูกเป็นชีคของกีซาการมีทายาทเป็นเรื่องสำคัญแม่ก็เห็นว่าไซร่าเป็นคนดีเรียบร้อยการศึกษาสูงไม่ล้าหลังลูกน่าจะชอบแม่น่ะไปเจอมาแล้วรับรองว่าสวยสวยมากทีเดียว แม่ก็บอกว่าสวยทุกคนน่ะแหละ แม่ก็ต้องคัดมาให้สิแต่น่าโมโหคนที่ลูกไม่ชอบมันสวยๆทั้งนั้นใจคอจะให้แม่หานางฟ้านางสวรรค์มาให้หรือยังไงถึงจะยอมแต่งงาน ถ้าแม่ยอมให้ผมแต่งงานกับคนต่างชาติ ป่านนี้แม่มีหลานเต็มบ้านแล้ว ฮัมเดนเห็นหน้าแม่ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ อย่าเพิ่งทำหน้าผิดหวังแบบนั้นสิครับ ผมยังไม่ได้บอกว่าไม่ตกลงเลย ขอแค่ให้ได้ลองคุยกันก่อนเท่านั้นเอง ผมไม่อยากคุยกันวันแรกวันเข้าหอ แล้วรู้สึกว่าไปกันไม่ได้ ได้สิจ๊ะแม่จะจัดการให้ ตอนนี้ประเทศของเราเปิดกว่าแต่ก่อน ชายหญิงพบปะกันก่อนแต่งงานได้ ขอแค่มีพี่น้อง ผู้ชายหรือคนติดตามมาด้วย ถ้าลูกตกลงปรงใจ แม่ก็จะจัดการแต่งงานให้เลย ทางนั้นอายุ 24 ปีแล้วไม่น้อยเลยสำหรับผู้หญิงที่นี่ เอาเถอะครับ ผมตามใจแม่ จะนัดเดทให้ผมเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ ชายหนุ่มไหวไหล่แล้ววกกลับมาเรื่องน้องคนอื่นๆที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ ลอนดอนบ้าง ปารีสบ้าง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเชลยทรายบำเรอรักค่ะ เรื่องนี้จำหน่ายในรูปแบบการอ่านที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดอุดหนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ